สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.exe ครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ Museum Siam ครับ Museum Siam เนี่ยจะอยู่ตรงสถานี MRT พระบรมมหาราชวังนะครับผม ในโซนขายของที่ระลึกเนี่ยครับจะมีตู้กดหมุนสุ่มตุ๊กตาครับผมอย่างตู้นี้เนี่ยครับจะเป็นแบบ Thainy นะครับผม ไทยที่แบบดูไทยๆเลยครับ ก็จะมี ตุ๊กตาอยู่5แบบนะครับผม มีพระปรางค์วัดอรุณ แม่นางกวักนะครับมีช้างไทย ต้มยำกุ้งแล้วก็ช้างเผือกครับตู้นี้เนี่ย190 บาทครับผม ส่วนตู้นี้คือที่ผมเห็นครับในโซเชียลครับแล้วก็อยากจะมากดเลยนะครับก็คือเป็น รามเกียรติ์ครับผม มีทั้งหมด5แบบตัวละ100 บาทนะ และอันนี้เป็นตุ๊กตาแม่เอิบครับผม เป็นนางกวัก อวบๆนะครับตัวละ180 บาทมีหลายสีเลย แล้วก็ด้านในครับมี ตัวต่อนะครับรูปยักษ์ครับผมสุ่มละ100 บาทครับ มีหลายแบบเลยนะ มีทั้งผีเสื้อสมุทรวิรุณจำบังเวสสุวรรณทศกัณฐ์สหัสเดชะแล้วก็พระยาแสงอาทิตย์ครับ อันนี้น่าจะต้องใช้ทักษะด้วยนะ ตัวละ100 บาทอ้าวเดี๋ยวกดอันนี้ด้วยละกัน นอกจากนี้ก็มี character สุ่มแบบอื่นนะครับที่ไม่ต้องกดด้วยนะครับเช่นตัวฮายักษ์นะครับผม เป็นยักษ์นะครับยักษ์ตัวอ้วนน่ารักเลย นะ ก็มีหลายแบบแล้วก็มีหลายสีด้วยนะ เราก็จะแลกเหรียญมานะสำหรับกดแต่ละอย่างนะครับผม อันนี้ผมว่าคุ้มตัวละ100เฮ้ยเขียวเลยเขียวมาแต่ไกลเลย แล้วเรามาสุ่มตุ๊กตาแม่เอิบกันต่อครับผม ตุ๊กตาแม่เอิบใช้เหรียญอันนี้นะครับ สังเกตในตู้ก่อนนะครับว่ามีตุ๊กตาอยู่นะครับ ตู้นี้ไม่มีนะเราหยอดตู้ที่มี แล้วก็หมุนขวาครับ ป้อง ออกมาแล้ว
เนี่ย โอ้ยกล่องเล็กนิดเดียว
อะไรเอ่ย ยางสีเหลือง
Yellow
แล้วก็มาหยอดอีกตัวครับ จะได้สีอะไรนะ
เธอเฉียอะไร
อ้าว ได้สีชมพูครับผม คราวนี้มาตู้รามเกียรติ์ครับ ตู้นี้ไม่มีของนะครับ หยอดตู้ล่างนะครับผม ตู้ล่างของเพียบเลย ตู้สุดท้ายครับ Thainy ครับผม เหรียญเขาสวยมากเลย อ้าว มา เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้อะไร โอ้ย เขามีหมุนๆด้วยนะ
ได้ ขอเป็นต้มยำกุ้งได้ไหม
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ มันเป็นกล่องปิด เอาอีกเหรียญหนึ่งนะครับผม ไป
อืมอืม แล้ว
เดี๋ยวเราไปแกะกัน ถ้าเรากดเยอะเนี่ยครับ เขาจะให้ถุงมาให้ใส่ด้วยนะครับ กดมาทั้งหมด 8 ลูกเลยครับ ที่กดมาทั้งหมด 8 ตัวก็ได้แบบนี้เลยครับ อันนี้คือที่กดจากตู้รามเกียรติ์ครับผม เป็นหนุมานอมพระพลาครับ แล้วก็หนุมานสู้กับผีเสื้อสมุทรครับ เขาก็จะมีใบนี้ให้ด้วยนะครับผม แต่ว่าตัว หนุมานสู้กับผีเสื้อสมุทรเนี่ยจะไม่มีอยู่ในใบครับ ส่วน Thainy ครับ ผมได้อันนี้มาครับ เป็นพระปรางวัดอรุณครับผม สวยมากเลย คือแบบรายละเอียดเนี่ยมีทุกด้านเลยนะ คุ้มราคามากเลยครับ อีกอันนึงเป็นนางกวักครับ ไซส์ปกติ ลงสีมาครบถ้วนเลย สวยมาก แล้วเขาก็มี information ให้นะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยคืออะไรครับ ทำออกมาดีมากๆเลยครับผม ส่วนแม่เอิบครับ ผมก็ได้มา2สีครับ สีเหลืองและสีชมพูครับผม เขาก็จะมีกระดาษ information นะครับ ว่าแต่ละสีเนี่ยคืออะไรบ้างครับ และสุดท้ายอันนี้น่าจะต้องไปต่อที่บ้านครับผม เป็นพลาสติกโมเดลตัวต่อนะครับผม อันนึงเป็นลายเวสสุวรรณครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็นสหัสเดชะครับผม อันนี้น่าจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเลย พอออกมาครับที่มิวเซียมสยามเนี่ยฝนตกครับผม ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกลับไปกดเพิ่มดีกว่า หลังจากที่ฝนตกครับ เราก็มากดเพิ่มครับ กดมา5เหรียญครับผม
สีม่วง
สีม่วง
สีม่วงคือวิรุณจำบัง
วิรุณจำบัง อ้าว มา อีกตัวหนึ่ง สีแดงไหม
โอ้ยขอดูก่อน อุ้ยอุ้ยเป็นไปได้ อุ้ยอุ้ยทำไมมันดูเขียวอ่ะ
เวสสุวรรณ ตัวซ้ำ แห่ เรามากดรามเกียรติ์ต่อครับ ตู้ล่างตู้ล่าง อันนี้หมุนมาเลยไม่ต้องลุ้นเพราะว่ามันห่อกระดาษ จัดไปเลย2เหรียญ เดี๋ยวค่อยไปแกะ น้องสาวผมเขาอยากได้ต้มยำกุ้งนะครับก็เลยมาสุ่มดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ้าวมาดูกัน190 บาทเราจะได้อะไร
ต้มยำกุ้งได้ไหม
ขออย่าซ้ำก็พอตอนนี้ แกะเลยตอนนี้ ลุ้นมากนะครับขอไม่ซ้ำก็พอ190 บาท
ไม่เชื่อแล้ว อ่ะเป็นช้าง
ช้าง
ช้างเผือก
สี ช้างเผือกช้างสีม่วง
ใช่ช้างเผือก
อ๋อเผือก
ชอบช้างเหมือนกันได้
โอเค ได้ช้างเผือกสีม่วงครับซึ่งช้างเผือกนะครับเป็นตัว Secret Rare ครับ
อีอี
เราได้ตัวหายากมาแล้วหนึ่งนี่ครับนอกจากตัวแรนะครับจะเป็นช้างเผือกแล้วก็ยังได้สติกเกอร์นะครับเป็นธงช้างเผือกนะครับผมนี่เป็นสติกเกอร์แถมมาด้วย สรุปว่าไปไปมาๆก็งอกมาเป็นเท่านี้นะครับยังไม่นับตัว ต่อที่เป็นตัวต่อยักษ์นะครับอีก2ตัวที่เพิ่มมาด้วย ถ้าใครอยากกดตู้ตุ๊กตาสุ่มแบบนี้นะครับก็มาที่ Museum Siam ครับผมอยู่ตรงแผนกของที่ระลึกครับเข้าไปข้างในก็มีตู้กดนะครับลองกดดูใครมากดแล้วได้ตัวไหนลองมาเล่าให้ฟังกันก็ได้ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย